สวัสดีค่ะ อินเอยค้าขึ้นนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าเจมนะคะ จากสาขาวิชาการท่องเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะ เจมก็จะมา spoil แล้วก็รีวิวนะคะ นิยายวายเรื่อง บ่วงนาคบาศนะคะ นี่ขึ้นรูปให้ พอดีว่าเล่มนิยายนะคะ เจมไม่ได้เอามาด้วยเพราะว่าอยู่บ้านนะคะ นี้อยู่หอ ก็เรื่องราวก็จะเป็นเกี่ยวกับ นิยายวายพีเรียดนะคะ ใครไม่รู้จักนิยายวายก็คือนิยายชายรักชายนั่นแหละค่ะ แต่เป็นแบบพีเรียดย้อนยุคนิดนึง แฟนตาซีหน่อยๆ ไม่หน่อยหรอกค่ะ น่าจะเยอะอยู่ เรื่องก็เกิดจากพระเอกนะคะพญาอินทรปักษ์นาคราชนะครับ พญาอินทรปักษ์นาคราชเนี่ยเขาแบบ ในในชาติก่อนนู้นนะคะเขามีหลายชาติ ชาติแรก ๆ เลยเขา จะต้องแต่งงานนะคะกับ อ่า พญานาคสาวตนหนึ่งนะคะ แต่ว่า ต้องคายแก้วนาคนะคะ ให้อีกฝ่ายนะคะ แต่ว่าเกิดความผิดพลาดนะคะ มี แก้วนาคนะคะร่วงไปที่พระเอกของเราเอ้ยนายเอกนะคะ ในเรื่องก็จะมีพระเอกกับนายเอกก็พระเอกก็เหมือนที่เรารู้จักค่ะนายเอกก็นางเอกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเป็นฝ่ายเคนะคะ แหมเคเมอีกแล้วนะ ไม่รู้จักก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวบอก ก็ พระเอกของเรานะคะทำแก้วนะคะ ไม่ได้เชิงว่าทำร่วงนะคะ แบบว่า มันเป็นชะตาฟ้าลิขิตนะคะร่วงไปที่นายเอกของเรานะคะนายเอกของเรานะคะ เป็นเทวดานะคะ ก็พระเอกก็ไม่พอใจแหละ ตัวเองจะแต่งกับพญานาคสาวแบบ สวยดาวยั่วแห่งสวรรค์นะคะ ก็ นั่นแหละไม่พอใจมากๆ แต่จะทำไงได้ล่ะเขากำหนดมาแล้วนะคะ ก็ต้องแต่งกับนายเอกไปแต่ว่าพญานาคเนี่ยนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องอ่าราคะนะคะ ในการเสพสม แต่ว่านายเอกของเราเนี่ยเป็น เทวดานะคะ แต่เป็นเทวดาชั้นผู้น้อยนะคะ เป็นมีกายทิพย์อิ่มทิพย์นะคะ ก็ พระเอกของเราก็นะคะ ก็ไม่ได้สามารถแตะต้องนายเอกได้นะก็โมโหเกรี้ยวกราดใส่นายเอกตลอดนะคะ เวลาที่เจอหน้า พอเวลาผ่านไปนะคะนายเอกนะคะ ก็อยากจะ หมดบุญในสวรรค์แล้วนะคะ ก็อยากจะไปเกิดนะคะ ก็ มาขอให้พระเอกของเราเนี่ยพญาอินทรปักษ์นาคราชนะคะ มาขอให้อ่า เรียกยังไงดีอะเรียกว่าตัดบ่วงนะคะตัดห่วงจากกันนะคะ แต่ว่า พระเอกไม่ค่อยพอใจนะคะ เกรี้ยวกราดก็ เชิงว่าไม่ได้ตัดนะคะ แบบพูดแบบผ่านๆแบบไม่ได้ตัดบ่วงนะคะ แล้วนายเอกของเรานะคะ ก็ไปเกิดในชาติถัดไปนะคะ พระเอกของเรานะคะ ก็ตามดูนายเอกนะคะ จากที่เคยโกรธแค้นเคยเกรี้ยวกราดแบบ ไม่รักอะค่ะ ก็เกิดเป็นความรัก เพราะว่าเห็นนายเอกที่เกิดมาในแต่ละชาติในแต่ละชาติอะเป็นคนดีโดยเนื้อแท้นะคะก็ก็เกิดหลงรักนายเอกขึ้นมาแต่ว่า พอมาชาติล่าสุดเนี่ยชาติปัจจุบันนะคะ ก็ ทนรอไม่ไหวที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันก็ ลงไปในโลกมนุษย์นะคะ หาทางให้ ตัวเองเนี่ยได้เจอกับนายเอกนะคะ ก็ชาตินี้นะคะนายเอกเป็นหมอครับ ก็รูปร่างหน้าตาดีนะคะ หล่อเหลาเป็นหมอหนุ่ม มีเรื่องมีเรื่องให้นายเอกนะคะ ต้อง ออกไปตามหาลุงญาติผู้ใหญ่คนสนิทนะคะ ที่ลุงของนายเอกเนี่ยในชาตินี้นะคะ เป็น อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่แบบเล่นพระเครื่อง ชอบพระเครื่องชอบของขลังนะก็ก็เข้าป่าไปทำไปตามหาแก้วนาคราชนะคะ ที่แบบเป็นสีสีเป็นลูกแก้วนาคราชนะคะ ในป่าทางภาคอีสานกับแถบลุ่มน้ำโขงนะคะ แล้วก็หายตัวไปค่ะ ส่วนตัวเองเนี่ย ที่เป็นหมอนะคะ ที่ เรียนแบบหมอเขาจะสอนเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะแต่ ก็นั่นแหละค่ะโดนปลูกฝังมาโดยตลอดก็เลยเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องอ่าไสยศาสตร์เรื่องเหนือธรรมชาติสักเท่าไหร่นะคะ ขับรถกลับบ้านมาที่นครนายกนะคะ เพื่อที่เพื่อที่จะเตรียมตัวนะคะ ไปตามหาลุงที่อ่าแถบจังหวัดทางลุ่มน้ำโขงทางภาคอีสานนะคะ ก็เกิด รถคว่ำนะคะ แบบ รถคว่ำแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นนะคะ เห็นว่ามีพญานาคตนหนึ่งอ่ะพญานาค พญานาคก็จะแบ่งเป็นสี่ตระกูลเนาะเผื่อใครไม่รู้นะคะ ก็จะมี สีรุ้งสีดำสีเขียวเนี่ยชั้นต่ำสุดแล้วก็สีทองนะคะพระเอกของเราอยู่ชั้นสีทองนะคะ ก็มาช่วยพระเอกไว้แต่ว่า ชาวบ้านก็พากันกล่าวขานว่าพระเอกเนี่ย อ่ามีพญานาคคอยคุ้มครองพระเอกก็เริ่มจะเอะใจมาแล้วแต่ก็ไม่ได้เชื่อมากเพราะว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติขนาดนั้นนะคะ แล้วก็กลับไปที่บ้าน ไปหาป้านะคะแล้วก็เตรียมตัวเช่ารถตู้เนี่ยให้เขาไปส่งที่จังหวัดทางภาคอีสานทางลุ่มน้ำโขงเพื่อไปตามหาลุงนะคะแล้วก็ได้พบเจอกับ พระเอกนะคะเหตุการณ์ทำให้ได้พบเจอกับพระเอกชื่อ ในร่างในพระเอก พระเอกแปลงกายมาเป็นมนุษย์ธรรมดาค่ะเป็นชื่ออิน อยู่ในหมู่บ้านอ่ะอารมณ์จะแบบนาคี แต้วณฐพรกับเคนภูมิภูมิค่ะแบบ หมู่บ้านอ่ะ หนองไม้ป่าหรืออะไรสักอย่าง ก็ลืมลืมแล้วนะคะแต่ <laughs> ก็ ในเหตุการณ์นะคะก็ ให้คนในหมู่บ้านนะคะจ้าง นายเอกเนี่ยจ้างให้คนในหมู่บ้านนะคะพาตัวเองนะคะพาไปตามหาลุงที่ถ้ำพญานาคราชนะคะ แต่ระหว่างทางนะคะที่ตามหานะคะก็จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆภูตผีปีศาจโผล่ออกมาแบบแฟนตาซีมากเลยนะคะแล้วก็มีเสือสมิงมีเหตุการณ์ให้คนที่ตัวเองจ้างเนี่ยตายนะคะแล้ว เหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะก็เริ่มทำให้นายเอกเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเชื่อเรื่องเชื่อเชื่อเรื่องไสยศาสตร์แล้วก็ทำให้ตัวเองอ่ะได้ใกล้ชิดกับอินนะคะพระเอกที่แปลงร่างมาเป็นคนนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองเริ่มหลงรักไปเรื่อยๆนะคะ พอมา ตามหาใกล้จะเจอแล้วนะคะ ก็ ก็ทำให้ตัวเองนะคะ หลุดเข้าไปนะคะ ในอีกมิติหนึ่งก็คือ เมืองบาดาลนะคะ ที่พระเอกอาศัยอยู่นะคะ แล้วพระเอกก็ได้เล่าความจริง แล้วนายเอกก็ได้รู้ความจริงต่างๆ ว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงทำให้ตัวเองมาได้เจอกับพระเอกยังไงนะคะ แล้วก็ เจอลุงนะคะ แล้วก็ช่วยลุงกลับมาได้นะคะ ตอนจบของเรื่องเนี่ย พระเอกกับนายเอกนะคะ ก็ ฟาดฟันอุปสรรคกันมามากมายโชกโชนเหมือนกันนะคะ พระเอกเนี่ยเกือบ เกือบจะไม่ค่อย เกือบจะไม่มีชีวิตรอดนะ เพราะว่าฝืน ฝืนธรรมชาติที่จะให้พระเอกกลับมาอยู่กับตัวเอง เอ๊ะ ที่จะให้นายเอกกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ แต่ ก็ได้กลับมาจริงๆค่ะ แต่ว่า นายเอกก็นั่นแหละนะคะ เป็นมนุษย์นะคะ อายุขัยไม่ได้ยืนยาวมากมายขนาดนั้นนะคะ ก็เกิดแก่เจ็บตายค่ะ แล้วก็ ก่อนจะตายเนี่ย นายเอกก็ขออธิษฐานนะคะ ให้ตัวเองอ่ะได้กลับมา เกิดเป็นพญานาค แล้วก็ได้มาพบรักกับนายเอกอีกนะคะ แล้วในตอนจบก็ได้เกิดมาเป็นพญานาคจริงๆ แล้วก็ได้มาพบรักกับนายเอกนะคะ แต่ตอนจบเนี่ย เอ็น ซี ดูเดือดมากเลยค่ะ ขอจะบอกแบบ ในกลางเรื่องไม่มี เอ็น ซี เลยนะคะ เอ็น ซี จะโผล่ตอนท้ายๆ แล้วก็ เรื่องเนี่ยแฟนตาซีสุดๆ แล้วก็ใครสำหรับสำหรับใครที่ชอบเรื่องที่เรื่องราวที่แฟนตาซีนะคะ ก็ขอนำเสนอเรื่องนี้เลยค่ะ แบบ คุณเขียนชื่อคุณนักเขียนชื่อคุณแบคทีเรียนะคะนามปากกา แล้วก็สำนักพิมพ์นาบูค่ะ ตอนนี้ก็มีเรื่องออกใหม่แต่ว่าเจมยังไม่ได้อ่าน แล้วก็ ราคาอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ เจมให้สิบเต็มสิบค่ะ เพราะว่าเรื่องไหนที่มีพญานาคเจมให้เก้าเลยค่ะ เพราะว่าชอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบายสำหรับใครที่อยากให้รีวิวอีกก็ คอมเมนต์มานะคะ